สวัสดีนะตกปลาครับนะครับ ตกปลาช่อนตอนเช้านะครับวันนี้ใช้เป็นเหยื่อ 3.5 ครับผีสั่งตายสีเหลืองครับ ตัวเก่งครับเหยื่อตาเดียวเอง เปิดไม้ใหม่ด้วยครับวันนี้ลองดูครับจะมีตัวกัดไหม ลมก็แรงครับ อุ้ย กัดครับกัดไม่โดน หมายแรกเดี๋ยวนะ เอาไหม เอาไหมครับ ตกใจแล้วมั้งนี่ อยู่แล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้ว 3.5 ครับ เอ้ย ตัวเก่งเลยครับตัวนี้เหลือตาเดียว มาดูตัวปลาครับ แป๊บนึงนะครับ เอายากหน่อย
โอ้ยมัน
อุ้ย นี่ครับ ใส่สวยๆครับตัวนี้ นี่ครับ 3.5 ตัวเก่งเหลือตาเดียวครับ เข้าไป2ขอเลยครับนี่ ครับใส่ปลา ใส่สวยครับ
น้าใช้เหยื่ออะไรนะ
ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งแล้วจะตามต่อครับเผื่อมีตัวกัดอีก โอเคครับ มาครับตามดูกันต่อ เริ่มสายแล้ว ย้ายที่ตีครับใช้เป็นเหยื่อตัวเดิมครับ 3.5 จะมีตัวกัดไหม โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว 3.5 ตัวเดิมครับ โดนอีกแล้ว ไอ้ ใช้สวยๆเลยครับ โอ้ แต้มที่2ครับ 3.5 ตัวเก่งครับ เตรียม2ขอครับ นี่ครับ ใส่ปลาครับ ให้สวยครับ ฝากด้วยครับ 3.5 ครับ ที่สั่งตาย นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งครับ